อเสียงต้อนรับ The Scorpion ไอ้แมงป่องพิฆาตเอเมอร์สันเบนโต
เอเมอร์สัน เบนโต The Scorpion ประเทศบราซิล
ดุดันเหลือเกินนะฮะสำหรับชายคนนี้เอเมอร์สันเบนโต สูงยาวเข่าดีด้วยนะครับแน่นอนว่า
ฉายาแมงป่องนะครับนะ
มาพร้อมเลย
จากบราซิล
คู่แรกผมขอแบบเด็ดๆเลยได้ไหมผู้ท้าชิงที่จะมาตรงนี้
ไม่เด็ดไม่ต่อน้ำหนักให้หรอกนี่
ไหนๆ
ต่อให้โลกตามปรบมือดังๆต้อนรับเขาด้วยครับนี่คือมังกรปากน้ำโพเต็งหนึ่งศิษย์เจสายลุง
เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งมังกรปากน้ำโพ ประเทศไทย
เดี๋ยวดูนะครับว่าผมก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับรู้จักแต่ไซโยกนะ <laughs> รู้จักแค่ อันนี้คือต่อน้ำหนักให้หรือเปล่านะ เดี๋ยวดู อ๋อขอบคุณมากครับนะ ไซโยกไม่มาซะด้วยครับเรารู้จักแต่ไซโยกนะ โอ้หรือว่าหมดไม่ใช่รุ่นนี้นะขออภัย คือผมดูอยู่แต่ผมดูไม่ค่อยบ่อยนะครับนะ แต่ชอบการไทยไฟท์อยู่นะ ครับก็สวัสดีครับพี่บอยคุณวิกกี้แล้วก็ทุกท่านนะครับคุณเบนซ์ฟอร์ดนะครับผม ภาพเสียงนี่ยัง ภาพนี่ยังไหวนะครับนะยังไหวไหม <laughs> ถ้าภาพไม่ไหวบอกนะ ผมจะได้นั่น รถถังอ๋อรถถังก็พอทราบอยู่นะครับนะรถถัง ใช่รถถังเราก็ทราบอยู่แต่ไม่รู้ว่าอันนี้เขาจะมาหรือเปล่านะ แหมนะ เราดูช่วงนั้นไงครับนะเอ๊ะมันคนละอันกันหรือเปล่าครับพี่วิกกี้เอ๊ะรถถังนี่มัน เขาต่อยนี่ด้วยเหรอ ไทยเหรอ ไม่รู้นะว่าเขาต่อยรุ่นไหนมั่งนะครับนะผมก็ไม่รู้ว่ามวยไทยมวยสากล บ้านเราเนี่ย เรื่องมวยนี่ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับนะแต่เรื่องฟุตบอลเนี่ยขอให้บอก <laughs> ก็นี่คือยกที่หนึ่งนะครับนะเต็งหนึ่งกับ เต็งหนึ่งครับกับแมงป่องนะครับนะ ขอบคุณมากครับนะพี่วิกกี้ครับนะภาพชัดอยู่นะครับเนาะ นี่ครับนะ ก็กางเกงขาวนี่มาจากบราซิลนะครับส่วนกางเกงดำนี่ก็มาจาก ประเทศไทยนะครับผมโอ้ย จะโดนน็อกซะแล้วนะครับนะท่านผู้ชมนะครับ จะโดนน็อกซะแล้วนะครับยกแรกเนี่ยผมว่าจะรอดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> จากบราซิลนะครับน่าจะมีสิทธิ์โดนน็อกได้นะครับเนี่ยยกแรกเนี่ย ก็นี่ ก็เต็งหนึ่งเตะกับแมงป่องนะครับเนาะ โอ้ ผมว่าเขาอ่อนแรงแล้วนะครับนะแมงป่องตอนนี้นะ ไม่รู้จะผ่านยกแรกไปได้หรือเปล่านะครับนะ ต้องดูว่าจะผ่านยกแรกได้หรือเปล่านะครับแมงป่องนะ ครับผม สวัสดีครับคุณเฉลิมนะครับนะ นี่ครับนะ ต้องดูว่าเต็งหนึ่งเนี่ยจะน็อกยกแรกเลยหรือเปล่านะครับโอ้โหครับน็อกยกแรกนะครับนะท่านผู้ชมนะ ไม่ไหวแล้วครับนะเต็งหนึ่งซัดแมงป่องร่วงตั้งแต่ยังไม่ถึงยกนะครับนะท่านผู้ชมนะ ก็ยังไม่ถึงยกนะครับน็อกไปแล้วนะครับนะ
เอาละครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะให้กับนักมวยของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณอาซอฟ อันนี้เต็งหนึ่งใช่ไหมอ๋อครับนะ ก็เต็งหนึ่งนี่น็อกยังไม่ถึงยกนะครับนะท่านผู้ชมนะ
โอ้โห เดี๋ยวเราต้องรอดูภาพช้านะไม่รู้ว่าอาเขาทำด้วยอะไรนะฮะเสริมใยเหล็กหรือไง
น็อกจาก ประเทศบราซิลนะครับแมงป่องฉายาแมงป่องนะครับนะ
โอ้ ถือว่า
ทนมาก
ทนมากนะฮะสำหรับเอเมอร์สันเบนโตตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวขอ
เรียกว่าแมงป่องนี่เรียกว่าไม่เป็นท่านะครับผมยังไม่ถึงยกนะครับนะ
รายงานผลนะฮะบนเวทีก่อนว่า
โอ้โห
ทางแพทย์สนามนะครับกำลังปฐมพยาบาลอยู่ตอนนี้ฟื้นแล้วนะฮะฟื้นแล้วครับ
ก็ตอนนี้คือ เรียกว่ายังหลับอยู่นะครับนะท่านผู้ชมครับยังนิ่งอยู่
เอาละครับทุกคนครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเอเมอร์สันเบนโตด้วยครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วครับนะแมงป่องนะครับก็ลุกขึ้นมาได้ครับผม
จริงๆนะฮะ
กองเชียร์ก็ปรบมือให้นะครับนะ
โอ้โดนหมัดนี่ไม่ต่ำกว่า10 หมัดนะฮะก่อนที่จะล้มลงไปเราดูจากภาพช้าได้สุดท้ายโดนหมัดซ้ายเข้าไปนะฮะ
ก็ โดนน็อกนะครับโดนน็อกนะครับนะ คือต้องบอกว่าเต็งหนึ่งนี่ ยังออกอาวุธไม่หมดนะครับนะเรียกว่าเมื่อกี้เราก็เห็นว่าเขายังยั้งอยู่นะ
โอ้โหโดนขวาโดนซ้ายโดนซ้ายดอกนี้ไม่ไหวจริงๆครับ
ต้องบอกว่าเต็งหนึ่งนี่
แต่ก็ต้องยอมรับนะฮะว่าสมศักดิ์ศรีนะฮะ
ยังไม่เต็มที่นะครับนะโอ้
ที่เป็นดีกรีแชมป์มวยไทยนะของบราซิลนะครับ
นี่ ก็นะครับ
ที่ ทนหมัดหนักๆของเต็งหนึ่งได้ขนาดรัวขนาดโอ้โห เรียกว่าเลือดทะลักนะ
และนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะเพราะว่าทางเอเมอร์สันเบนโตเนี่ยมีการปล่อยอาวุธ
ก็ทนไม่ไหวครับไม่ถึงหนึ่งยกนะครับนะเต็งหนึ่งซัดล่วงนะครับจากบราซิล
นะฮะมีสับศอกด้วยนะฮะถ้าเต็งหนึ่งนี่เข้าผิดจังหวะจะโดนได้นะนี่คืออาวุธเด็ดของเขาเหมือนกันนะฮะโอ้โหแต่หมัดนี้ไม่ไหวจริงๆครับ
ฉายาแมงป่องนะครับนะ ครับขอบคุณมากครับคุณอัศครับนะ
มันเป็นอาการสะสมมานะครับโอ้โหโดนมาเยอะนะ
ก็ โดนน็อกครับคุณมิกกี้นะครับนะ
แต่ใจสู้มากจริงๆครับ
ก็ดีครับลุกขึ้นมาได้นะครับนะ
เดี๋ยวตอนนี้ให้แพทย์สนามพาไปพักผ่อนก่อนนะฮะ
ฉายาแมงป่อง
เรื่องความปลอดภัยของนักกีฬาเป็นสิ่งสำคัญที่เราคอยดูแลอยู่ครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ นี่คือน้ำใจนักกีฬานะครับนะน้ำใจนักกีฬา
เอาละครับเราก็ผลการเป็นทางการแล้วกันนะสำหรับคู่แรกวันนี้นะครับผู้ชนะของเรา The Winner เต็งหนึ่งศิษย์เจสายรุ้ง from Thailand
ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่พ่ายไป
น็อกเอาท์เอาเวิร์ด โอ้โห
คู่แรกเท่านั้น
ยกหนึ่งครับ คู่แรกมันสะใจขนาดนี้รับรองคู่ต่อไปไม่ผิดหวังแน่นอน
สักครู่เดียว